งลักษณะท่าทางและน้ำเสียงวิเคราะห์ว่าสะท้อนและบ่งบอกถึงอะไรมันจะมีศาสตร์ในการวิเคราะห์นะคะหลายๆข่าวเรา
ครับ
มีความเป็นแมนพอที่จะปกป้องคนรอบข้างบอกว่าความผิดนั้นเป็นของตัวเองเลยนะครับคนเดียวเลยนะครับยอมรับนะครับ
ก็เคยพยายามที่จะนำเสนอในมิตินี้ในมุมนี้ ทีนี้ ข่าวนี้ก็เช่นเดียวกัน ในแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่นะคะ
ส่วนภรรยาหลวงเนี่ยนะครับก็น้ำเสียงก็แสดงถึงความเสียใจนะครับแต่ก็ยอมรับ
ก็วิเคราะห์ เสียง
อืม
ได้ส่วนหนึ่งแล้วว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องยึดถือตามความ
เสียงสัมภาษณ์ ของทั้งสามคนในข่าวนี้
ครับ
ทั้งคุณจอยภรรยาหลวงทั้งหมู่เปา
ถูกต้อง แต่ที่เป็นเดือดเป็นร้อนก็คือห่วงคนรอบข้างครับไม่ว่าจะเป็น
ฝ่ายชาย ทั้งโบเจ้าสาวที่เข้าพิธีแต่งงานกับผู้ชายเนี่ยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ของตัวเองรวมไปถึงลูกของตัวเองด้วยว่าจะใช้ชีวิตดำเนินต่อไปอย่างไรนะครับ
หมอก๊อฟบอกว่าจากการให้สัมภาษณ์ของหมู่เปา
ส่วนเจ้าสาวนะครับที่ เกิดเรื่องขึ้นเนี่ยนะครับก็
วิเคราะห์น้ำเสียงเป็นโทนทุ้มต่ำ
ขอโทษคนรอบข้างนะครับรู้สึกว่าตัวเอง
พร้อมยอมขอโทษทุกฝ่ายแสดงให้เห็นว่ายอมรับผิดอย่างจริงใจ ในการกระทำของตัวเองนี่นะคะ ส่วนคุณจอยภรรยาหลวง น้ำเสียงบ่งบอกถึงความเสียใจ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเธอก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นได้บางส่วน เพราะมีส่วนที่เป็นเดือดเป็นร้อนเพราะความเป็นห่วงของคนรอบข้างว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไป ในขณะที่โบ เจ้าสาวที่เข้าพิธีแต่งงานกับฝ่ายชายอะค่ะ ในการสัมภาษณ์กับนักข่าวเสียงเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับจุกอกพูดไม่ออกเพราะได้รับผลกระทบหลายด้านจากคำวิพากษ์วิจารณ์ แต่ก็ได้ขอโทษคนรอบข้างหมอกอล์ฟก็แนะนำให้ดูแลความรู้สึกเพราะมีโอกาสจะเป็นโรคซึมเศร้า แนะนำทุกฝ่ายเลยนะคะให้ใช้สติในการแก้ปัญหาเพื่ออนาคตค่ะ
เจ้าบ่าวนะครับเจ้าบ่าวน้ำเสียงเนี่ยทุ้มต่ำนะครับแสดงถึงความรู้สึกจริงใจยอมรับผิดจริงๆนะครับแล้วก็รู้สึกผิดในการกระทำที่ตัวเองได้ทำนะครับรู้ มีความเป็นแมนพอที่จะปกป้องคนรอบข้างบอกว่าความผิดนั้นเป็นของตัวเองเลยนะครับคนเดียวเลยนะส่วนภรรยาหลวงเนี่ยนะครับก็น้ำเสียงก็แสดงถึงความเสียใจนะครับแต่ก็ยอมรับได้ส่วนหนึ่งแล้วว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องยึดถือตามความถูกต้องแต่ที่เป็นเดือดเป็นร้อนก็คือห่วงคนรอบข้างครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองรวมไปถึงลูกของตัวเองด้วยว่าจะใช้ชีวิตดำเนินต่อไปอย่างไรนะครับ ส่วนเจ้าสาวนะครับที่เกิดเรื่องขึ้นเนี่ยนะครับก็ขอโทษคนรอบข้างนะครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ได้รับคำวิจารณ์จากทางโซเชียลเยอะทำให้สูญเสียหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องของการงานและเรื่องอื่นๆนะครับจนทำให้เครียดจนรู้สึกพูดไม่ค่อยออกมันจุดจุกอกนะครับ อยากให้ ทุกคนเลยที่อยู่ในเหตุการณ์นี้นะครับตั้งสติกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับก็แก้ไขอดีตคงไม่ได้นะครับแต่อยากให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่อให้อนาคตที่ออกมามันไม่มีข้อผิดพลาดอีก
ก็นั่นแหละฮะอย่างที่หมอกอล์ฟบอกฮะทุกคนก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ